แฟนลูกยางไทย งัดหลักฐานเด็ดอีกรอบ เหงียนทิบินเตรียน ยังไงก็เป็นผู้ชาย แฟนวอลเลย์บอลไทยนำหลักฐานอีกชิ้นที่บ่งบอกว่าเหงียนทิบิเตรียน ลูกยางหญิงทีมชาติไทยเวียดนามเป็นผู้ชาย จากกรณีที่ดาวหูเวียน ประธานกลุ่มบริษัทดิกซังเคมิคอนได้โพสต์บนเฟซบุ๊กแสดงความต้องการทดสอบเพศ เหงียนทิบิเตรียน นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนาม ที่แฟนลูกยางชาวไทยเรียกว่าตู้เย็น เพื่อเคลียร์ข้อสงสัย จนกลายเป็นประเด็นร้อนแรงในวงการวอลเลย์บอลเวียดนามในขณะนี้ ก่อนที่แฟนวอลเลย์บอลไทยรายหนึ่งได้นำคลิปการเล่นวอลเลย์บอลของเหงียนทิบิเตรียน มาโพสต์ลงใน ติ๊กต็อก พร้อมข้อความว่าทุกคนตาสว่างสักที ไม่ต้องตรงไม่ต้องตรวจมันละ แค่นี้ยังชัดเจนไม่พออีก ล่าสุดแฟนลูกยางไทยนำคลิปวิดีโอที่เหงียนทิบิเตรียนได้พูดคุยกับเพื่อนมาแชร์ พร้อมคอมเมนต์ทางเดียวกันว่า น้ำเสียงใหญ่และทุ้มเหมือนผู้ชาย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ